วางไดน้อ <laughs> อันใจบ่มาอยู่ในนี่จักหน่อยเลย ยังไปรบนำกัมพูชาเฉยอยู่ <laughs> ใจยังห่วงอันผู้ไปรบในกัมพูชา อันในนี่ก็สุดท้ายนี่ด้วยอำนาจบุญ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมเจ้า อดีตปัจจุบันอนาคต และอริยสังฆเจ้าในอดีตและอนาคต ด้วยอำนาจแห่งบุญทั้งหลายที่ท่านกำลังสั่งสมนี่ก็ขอให้ได้พบสิ่งที่ดี คำว่าพระศรีอริยเมตไตรเกิดเมื่อใดก็ขอให้พวกท่านได้ฟังธรรมแห่งพระพุทธเจ้าชื่อว่าอริยเมตไตร เมื่อสิ้นสุดศาสนา องค์พระพุทธเจ้าปัจจุบัน นับไปอีก 2,332 ปี จั่งได้สิ้นสุดของพระพุทธเจ้านี่ จั่งสิมีศาสนาของพระพุทธเจ้าชื่ออริยเมตไตรบังเกิดขึ้น ขอให้พวกท่านได้ฟังธรรมแห่งพระศรีอริยเมตไตรได้บรรลุอรหันต์สู่ผู้สู่คน ถ้าหากล่องลอยอยู่ในมนุษย์ ล่องลอยในเทวดา ในพรหมโลก ก็ขอให้ประสบแต่สิ่งที่ดีที่งาม ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง ปรารถนาสิ่งของก็ให้ได้สิ่งของ มีหนี้หลายข้อยสิใช้ให้พวกเจ้าทั้งหลายอยู่ อายุ วัณโณ สุโข พลัง